นะครับ สั่งหูฟังจาก ลาซาด้า นะครับ สั่งไมโครโฟนครับ ตัดเลยครับ จะดูจะตรงปกหรือเปล่าครับ นี่
แข็ง
ฉีกเลย มือฉีกเลย ฉีกเลย เปิดออกมาแล้วครับ ปุ๊บ ปุ๊บ ให้มีที่กันนะครับ ไม่มีไอตัวไอกันกระแทกนะครับ เปิดนี้ ในราคา 300 กว่าบาทนะครับ จะใช้ดีหรือเปล่าครับ ให้ดูก่อนว่าของครบหรือเปล่า ว้าว สวยงามมากครับ ครับ ของครบครับ แต่ยังไม่ได้ลองครับ ถ้าลองแล้วจะลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ
สายไมค์
นี่ครับ สายไมค์บลูทูธนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ได้ตามที่สั่งนะครับ
ไม่ถึงสาย